สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดียามแรงนะคะ ประมาณ6:30นะคะ ทุกคนจ้า มื้อนี้ มาจับอึ่งจ้าทุกคนจ้าฝนตกแห้งมาจับอึ่งมาไต่อึ่งจ้าทุกคน มาเบิ่งเด้อว่าพี่หนูสิพ้ออึ่งบ่มื้อนี้จ้าทุกคนจ้านะคะ พุ่นน่ะคนแย่งไฟแมบแมบอยู่พุ่นน่ะจ้าทุกคนจ้าพุ่น พุ่นน่ะฝนก็สิมาลืมซึมเศร้าแน่ พี่น้องจ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่าสิมีอึ่งหรือบ่มีอึ่งเนาะสิได้หรือบ่ได้สิหากินหมานบ่หมานเนาะจ้าไปไปจ้าทุกคนจ้า น้องสาวพี่หนูพ้อแล้วตัวหนึงจ้า นี่จ้า ยังพันมืดเลยจ้าพ้ออึ่งเลยจ้า ไป ไปหากันจ้า เข้าสิได้จักแต้มเขานำหนาไปแล้วแต้มหนึ่งแล้วจ้า ไปไปหาน้ำกันจ้าทุกคนจ้า จ้าทุกคนจ้านี่นี่นี่มาเบิ่งว่าแมนบ่ อุ้ยแมนจ้าทุกคนอุ้ยอุ้ยนั่น นี่จ้าทุกคน เออ
เอาไปไงหอยไม่เห็น
ผู้อยู่อยู่จ้า เอาพี่หนูได้หมานแล้วแต้มแรกจะอึ้งเผาจ้าไป
เข้าสิ
ไปต่อจ้าอึ้ง นี่จ้าทุกคนจ้าอึ้งหน่อยอึ้งไงหัวลูกป๊อบ เออดูสิ เอออึ้ง โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ดอกแต่เอา กำลังนั่งๆจ้าอึ้งยางจ้าพี่น้องเอา เอาจ้า แหกหมานแหกหมานเนาะจ้า โอ้ยโอ้ย ตัวน้อยสิบ่เอา ปล่อยจ้ะ ไปหาตัวมันใหญ่เนาะจ้ะทุกคนจ้า สงสัยตรงนี้จะเป็นหาดอึ่งจ้ะ เนาะเดี๋ยวเราไปหากันจ้า อึ่งบ่ อึ่ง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  นี่จ้ะ นี่ นี่ มันจ้ะไป หาต่อจ้านี่ตัวอึ่ง
คุยมัน
ทุกคนเห็นบ่จ้ะ นั่นในงู อัน ไม่จะตัวน้อยๆจ้ะนี่ความตะเดตัวนางนี่จ้ะ ซ้ำนี่ก็กินได้แล้วล่ะจ้ะเอา นะคะ ทุกคนจ้ะ พี่ลูกพ่อจะอึ้งหน่อยหลายๆจ้ะ นี่จ้ะสภาพ น้องสาวกับน้องเคย นะคะ พี่ลูกก็ไต่จังสิเลยจ้ะเฮ้ไต่อึ่ง พี่ลูกเห็นอยู่แต่หูตามันอยู่แต่ว่าหันมันเป็นอึ่งน้อยจ้ะ ตัวใหญ่มันพันออกมันพอมันพันดึกๆจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ลูกก็สิแย่งไปลักษณะนี้แหละจ้ะพี่ลูกก็สิไต่ซ่า นะคะก็สิ บ่เร็วดอกจ้ะ จ้ะทุกคนจ้ะ นั่นน่ะมีแต่อึ่งน้อยจ้ะทุกคนนั่น พี่ลูกเห็นข้างมันทำม่ำอยู่นั่นอึ่งน้อย ตัวใหญ่พันได้ออก นั่นตานั่นว่ามันตัวใหญ่ ไปเบิ่งจ้ะทุกคน ไปไปไกลๆจ้ะ จ้ะทุกคนพี่หนูเห็นแล้ว เห็นบ่จ้ะ ตัวใหญ่เติบปฏิเอารถดอกแก้วมันนี่ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ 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 อึ่งกำลังงามๆ ตัวบ่ใหญ่จ้ะ ทุกคนจ้ะ ไปหาเบิ่งตัวมันใหญ่ ตัวน้อยมันสิออกก่อนจ้ะ เดิกๆ ตัวใหญ่มันจั่งสิออกจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ ไป เข้าไปหาต่อจ้ะ นี่จ้ะทุกคนเห็น แม่ใหญ่ โอ้ย ตัวน้อยๆ นี่จ้ะ นี่อีกสองตาไปใส่ละ นั่นๆ เห็นแต่หัว โอ้ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ นี่ นี่ จะอึ่งน้อยจ้ะ ไปหาเอาตัวจ้า ทุกคน ตัวนึงเห็นบ่ นี่ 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 อึบ นี่ ตัวใหญ่แน่จ้ะ โอ้ย พออึ่งใหญ่นำเขา พอทะลุอึ่งจ้ะทุกคนจ้า นี่ตัวแรกที่ใหญ่จ้ะ ไปหาอีกจ้ะทุกคน พี่น้องเห็นอึ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นหัวมันบ่พี่น้อง นี่ อึบ นี่ อึบ นี่ เออ ตัวใหญ่ นี่ ตัวมันสิตัวใหญ่จ้ะ อึ่งยางเนาะจ้ะ มาไต่อึ่งโคกมันก็จะเป็นอึ่งยางนี่แหละส่วนมากนะจ้ะทุกคน ไปหาอีก ตัวใหญ่เติบมันกำลังออกนี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ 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 หูนี่ อึ๊บ นี่ นี่ พอกินอยู่ซ้ำเนี่ย ไปหาต่อจ้า จ้า ทุกคน พี่น้องเห็นอึ่งเผาจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่มันอึ่งเผา ตาเหลี่ยมแมบๆ นี่ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่นั่น โอ้ย อึ่งเผาแม่ไข่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เฮ็ดตายิ้มเยะอยู่ โอ้ย หายากอึ่งอะจ้า ปะ หาอีกจ้า จะได้ตื้มกัน นี่จ้าทุกคน ไปดูได้ซ้ำนี่จ้า เดี๋ยวพอตุ่มมันนี่จ้าพี่น้อง ชั่วโมงกว่าๆ แล้วจ้ะ ได้ซ้ำนี่อยู่เลยจ้ะ ไปหาอีกจ้า หาจะพออีกเนาะจ้ะเนาะ สภาพก็เป็นประมาณนี้เลยจ้ะ ไต่อึ่งนะคะ นี่ค่ะ เห็นแต่ตาอึ่งน้อยจ้ะ อึ่งใหญ่บ่มีจ้ะพี่น้อง นะคะ ไป นี่จ้ะทุกคน ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ <laughs> ได้อิ่มหนึ่งอยู่ดอกมั้งจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้ะ ไป เขาสิพาไปบ้านแล้วจ้ะ อึ่งมันบ่ได้ออกจ้ะทุกคนจ้า มันออกแต่อึ่งน้อย อึ่งใหญ่มันคือบ่ทันออก มันสงสัยฝนบ่ทันพอจ้ะ ว่าทางบ้านว่าฝนตกแฮงจ้ะทุกคนจ้า นี่จ้ะ มืดตื้อๆ จังซี่ล่ะนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งของน้องสาว นางได้กบพะนะว่า เดี๋ยวพี่หนูพาไปเบิ่งกบจ้า คนหมานจ้าทุกคนจ้า เบิ่งน้องสาวพี่หนูได้หลายจ้าทุกคนจ้า ไปบ้านพะนะว่า จ้า ทุกคนนี่จ้าสรุปผลงาน3คนจ้าทุกคนจ้า ได้ต้มอยู่จ้ามันบ่หมานจ้าอึ่งบ่ออกอันมีคนหนึ่งหมานก็มูได้กบนี่จ้า น้องสาวหมานก็มูจ้าคนน่ะ นี่ได้กินอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า นะคะนี่ทั้งพี่ก็มีคน สามคนเด้นี่ <laughs> สามคนได้อึ่งประมาณบ่ถึง2 โลจ้าพี่น้อง อุ้ย โอ้ยตกใจเบิดจ้าทุกคนจ้าสองพี่น้องนี่ สิไปอีกจ้าสิหลอกออกไปไต่เขียดอีโมบาดเนี่ยจ้าทุกคนจ้าบ่นอนจ้าบ่ทันเด็กจ้าเพิ่ง2 ทุ่มจ้าทุกคนจ้าไปต่อเลย ทุกคนไปดูเอง อึ่งเผาอึ่งเผาอึ๊บทุกคนเขียดอีโมเขียดอีโม หมอบหมอบลูกหมอบว่านั่นไปเลย รถแล่นหลายน้ำมันทางจ้าทุกคนจ้าพุ่นน่ะเขียดอีโมหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวมันได้ว่า3 โตพุ่นน่ะทุกคน นั่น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 อ๋อนั่นไปแล้ว โอ้ยเนาะพุ่นน่ะ เต็มเลยข้างทางเขียดหลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่เขียด โอ้ยมันจะได้กี่ได้หั่นไปเบิดเลย โอ้ยเขียดหลายคัก เอาบ่ได้เต็มทางเลยพี่น้อง เขียดเต็มทางพี่น้อง พี่หนูจับมันบ่ได้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย น้ำหลายจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะน้ำ พุ่น จะได้จะเอาได้น้องสาวพี่หนูอยู่ใส่นอบัดนี้ เขียดอีโมหลายหลายพี่น้องนี่ นี่จะแม่น นี่ค่ะ ตัวน้อยว่าเอามันละ คุณน่ะ ตรงมีแนวตักอะจ้าอึ่งโอ้ยฝนตก พี่น้องฝนตก เนี่ยอึ่งนั่นนี่หลายหลาย ถ้าเราน้องสาวพี่หนูบัดนี้ ฝนตกฝนตกใส่จีนได้มาเด้อ คุณน่ะ โอ้ยตรงนี้แนวตักจ้าทุกคนจ๋า คุณน่ะตาอึ่งตาเขียดน่ะ เอาบ่ได้ดอกจ้ามันอยู่ในน้ำ ฝนตกบัดเนี่ย คนหลายหลาย อยู่เมืองใดก็ได้จ้าทุกคนจ้า ฝนตก เจเจนฝนตก มันต้องมีแนวตักจ้ะทุกคน พี่หนูบ่มีแนวตักมา พี่หนูบ่ได้กินดอก จับเขียดอีโม่นำหนทางดีกว่าเนาะจ้ะ นะคะทุกคน พี่หนูมานาจ้ะกับน้อง อึ่งเขียดเนาะนั่นเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ตาเต็มเลย อึ่งเขียดอีโม่พุ้นน่ะ สามตา สี่ตา เขียดอีโม่จ้ะทุกคน นี่ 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 ตาย ตาย ฝนตก เปียกแล้ว พุ้นน่ะ เขียดอีโม่ เจ๊เจน บ่ย่านเด้น้องสาวพี่หนูน่ะ ไปจะมา ฝนตก นี่ นี่ มันหลบแล้ว สิได้อยู่ดอกตัวนี้ เขียดอีโม่จ้ะพี่น้อง ลงมาจับอึ่ง พี่น้องเห็นอึ่งจ้ะ จ้ะ ตัวผู้ อึ่งเฒ่าจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ มันรอตัวแม่จ้ะ นี่จ้ะ หาอีกจ้ะ หาอีก
จ้า ทุกคน บ่ได้สรุปผลงานให้เบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง ฝนมันตกรินเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี่ พี่หนูจับกบได้คู่หนึ่งจ้ะ กบแม่ไข่กับพ่อ กับตัวผู้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ได้คู่หนึ่ง แต่ว่าน้องสาวหั้นได้ขายเด้อจ้ะ แต่ว่าพี่หนูหั้นบ่ได้ขายดอก ได้แค่กินเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า ไอ้ที่กินนี่คือซื้อเขาจ้ะ อันที่หาได้ให้พ่อกับแม่ เอาให้พ่อกับแม่ไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้มอึ่งจ้ะ อึ่งที่พากันไปจับมาน่ะจ้ะ ทุกคนจ๋า นี่จ้ะ เนาะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ มื้อนี้มากินของธรรมชาติจ้ะ ของที่บ่ได้ไปซื้อเนาะจ้ะ ไปหาเอาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อจ้า สุผู้สุคนเลยจ้า บ๊ายบายจ้า